สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สุขใจที่ได้อยู่ในป่า มื้อนี้เอาสมุนไพรทางเลือก เน้นนะครับ ทางเลือก ฟังดีๆ เล็งตับ เล็งตับ หรือว่าพวกตับขงตับแข็ง อาการของพวกนี้ก็คือ พวกท้องป่องๆ ตาเหลืองๆ ผิวก็สีดำใหม่ๆ แบบใหม่ๆ นะครับ โรคอาการตามที่ว่า อีสานบ่เจ้าเอาทางออกสมุนไพรทางเลือก มาแบบเป็นสมุนไพรยาหม้อบ้านเฮานะพี่น้อง เอาไปให้เป็นทางเลือกนะครับ โรคอันนี้ถ้าผู้ใดกินถืกนี่ 3-4 มื้อนี่สิรู้สึกว่าไอ้ร่างกายสิดีขึ้น หิวข้าว หิวนั่น หิวนี่ หิวน้ำ หิวทุกอย่าง แล้วสิเอาสมุนไพรตัวใดไปแก้ นี่กากซากอยู่นี่เด้ <laughs> ต้นหมากกระดิ่ง ต้นหิ่งเม่น หิ่งหาย หรือว่าสามใบเถา โอ้ หลายชื่อเอิ้นนะพี่น้องเนาะ เนี่ยลักษณะใบแบบนี้นะครับ สามแฉกนะครับ สามใบเถาคือว่านั่นแหละนะครับ เป็นสามอันสามแยง ลักษณะดอกเป็นแบบนี้นะครับ ออกสีเหลืองๆ แน่นะครับ นี่ก็ลำกิ่ง ลำต้น ลำใบนะครับ ถ้าหมากมัน หมากมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เขาเอิ้นหมากกระดิ่งล่ะบ้านเฮานะครับ แบบนี้รู้จักกันดีนะครับ ถ้าคนบ้านเฮารู้จักกันแล้วนะ ต้นกระดิ่ง หิ่งหาย หิ่งเม่น สามใบเถา นี่นะ รู้จักกันแล้ว ตามต่อ วิธีการเอาไปทำสมุนไพรยาหม้อเฮา เดี๋ยวสิถอนเอาให้เบิ่ง ให้ถอนเอาทุกส่วนของต้นกระดิ่งนะพี่น้อง ถอนเอาทั้งรากทั้งดอกทั้งใบทั้งหมาก ได้เบิด เอาเบิดทุกส่วนนะครับ ได้ทุกส่วนแล้ว ตั้งแต่รากฮอดหมากฮอดใบฮอดยอดปั๊บ <laughs> ให้เอาไปล้างน้ำสะอาด สับเป็นชิ้นเล็กๆ ตากแดด 1 วัน แห้งไม่แห้งไม่เป็นไร ขอให้หนึ่งแดด 1 วัน แล้วเอาประมาณ 1 กำมือนะครับ 1 กำมือที่เราตากไว้นะครับ แล้วก็มาต้มด้วยน้ำ 2 ลิตรนะครับ ต้มประมาณ 10-15 นาทีขึ้นนะครับ ต้มน้ำด้วยน้ำ 2 ลิตร ต้ม 15 นาทีขึ้น ต้มได้หลายเทื่อจนกว่าสิจืด โดยที่เฮาเติมน้ำเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจืดแล้วเฮาจั่งเปลี่ยน หรือสิทำไว้เยอะ เฮาก็กรอกใส่ขวดใส่หยังไว้ แช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ นี่บ่มีปัญหา ดีบ่ การกิน ให้กินอย่างน้อยมื้อละ 3 ถึง 4 แก้วนะพี่น้อง หรือสิกินน่องๆ แทนน้ำเลยนะครับ ไผเป็นตามอาการที่ว่า ถ้าคนกินถืกนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนี่ ดีขึ้นแน่นอนนะครับ บ่ว่าสิพวกไอ้โรคที่ว่านั่นแหละ พวกตรงต่ำแหละนะครับ ของดีๆ บ่แม่นว่ามีส่ำนั้น อันนี้ก็ดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เพิ่มความกำหนัดนะครับ เฉพาะรากนะครับ นี่แหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะนี่คือทางเลือก กะลองพิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อ <laughs> เพราะว่าอันนี้คือสมุนไพรแบบพื้นบ้านเฮาธรรมดานี่แหละ แต่มันมีตัวอย่างมาแล้ว เพิ่นทำจังซี่ เพิ่นหายตามอาการที่ว่าน่ะ เพิ่นหายเป็นปกติ ดี ดีอีหลีนะครับ รวมถึงสายตานี่ดีพร้อมเลยนะครับ ตามประสบการณ์ของเพิ่นนะครับ สุดยอดบ่ ต้นหิ่งห้อย เฮ้ย ต้นหิ่งหาย หิ่งเม่น สามใบเถา หมากกระดิ่งที่ว่ามานั่นก็คือทางออกสำหรับคนที่เจอทางตันนะครับ ก็ลองหามาทำเบิ่งนะครับ บ่เสียหายอหย่างมากมายนะครับ แค่หานำท่งไฮ่ท่งนามีนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ต้องช่องอีสานบ่เจ้าเด้อครับเด้อ <laughs> สวัสดีครับ